เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ทางสภาพัฒน์ได้นำเอาเรื่องยกเครื่องโครงสร้างประเทศไทยมาเป็นวาระที่จะมาพูดคุยกันในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าผมว่าประเทศไทยนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเรามีศักยภาพมากทั้งในแง่ของคนในแง่ของทรัพยากรนะครับแต่ว่าก็มีเหตุที่ถ่วงรั้งการพัฒนาของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาความอ่อนแอของสถาบันพื้นฐานของเรานะครับปัญหาเรื่องกฎหมายที่มีการบังคับใช้ซึ่งไม่ค่อยมีประสิทธิภาพปัญหาในเรื่องของคอร์รัปชันรวมทั้งปัญหาอื่นด้วยเพราะฉะนั้นการ ยกปัญหาโครงสร้างขึ้นมาพูดกันในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญผมคิดว่าปัญหาเชิงโครงสร้างเรื่องหนึ่งซึ่งไม่ค่อยได้มีการยกขึ้นมาก่อนเลยแล้วก็ดีใจที่ในแผน 14 จะมีการพูดกันเรื่องนี้ก็คือเรื่องหลักนิติธรรม เพราะว่าเรื่องหลักนิติธรรมจริงๆเป็นโครงสร้างพื้นฐาน ที่สำคัญมากๆนะครับ ทั้งโครงสร้างพื้นฐานความคิด พื้นฐานของสังคมเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองด้วยผมว่าสำคัญไม่น้อยกว่าโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของน้ำเรื่องของถนนการคมนาคมนะครับเพราะว่าใน สังคมที่ปกครองด้วยกฎหมายนั้นเนี่ย กฎหมายต้องเป็นกติกาซึ่งเป็นธรรมกับทุกคนซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานที่ทำให้รัฐสามารถที่จะอยู่ได้อย่างปกติสุขแล้วก็จะเป็นพื้นฐานของการพัฒนาในเรื่องอื่นๆด้วยนะครับ ในเรื่องของหลักนิติธรรมนั้นเนี่ยประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเนี่ยก็ยัง เป็นที่ถกเถียงกันก่อนหน้านี้แต่ว่าพอมี SDG เกิดขึ้นเขาก็มีการพูดคุยกันว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนจะต้องเกิดขึ้นจากโครงสร้างพื้นฐานด้านหลักนิติธรรมก่อนด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะมาคุยกันในเรื่องของทำยังไงให้หลักนิติธรรมสามารถจะเป็นเครื่องมือในการกำกับการใช้อำนาจของรัฐแทนที่อำนาจจะมาเป็นเครื่องมือในการกำกับกฎหมายซะเองเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับ อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมแสดงความเห็นกันเยอะๆในงานนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถที่จะได้ระดมความคิดเพื่อช่วยปรับปรุงยกเครื่องโครงสร้างประเทศไทยไปด้วยกันครับ